พี่นพทราบไหมคะว่าจังหวัดไหนเพิ่งตั้งเป็นจังหวัดล่าสุดของประเทศไทย
ทราบสิครับน้องบิวก็จังหวัดบึงกาฬนั่นแหละครับที่เพิ่งแยกตัวออกมาจากจังหวัดหนองคายเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เพราะว่าจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายแดนภูมิประเทศเป็นแนวยาวทอดไปตามแม่น้ำโขงจึงทำให้พื้นที่แต่ละอำเภอเวลาจะติดต่อกันสักทีนะครับก็ไม่ค่อยจะสะดวกดังนั้นจึงแยกแปดอำเภอของจังหวัดหนองคายคืออำเภอบึงกาฬอำเภอเซกาอำเภอโซ่พิสัยอำเภอบุ่งคล้าอำเภอบึงโขงหลงอำเภอปากคาดอำเภอพรเจริญและอำเภอศรีวิไลออกมาตั้งเป็นจังหวัดบึงกาฬมีพื้นที่ สี่พันสามร้อยห้า ตารางกิโลเมตรมีประชากรประมาณ สี่แสน คนและจังหวัดบึงกาฬนี่แหละครับน้องบิวเป็นจังหวัดที่คุณพ่อของเราเดินทางไปบรรยายอยู่บ่อยๆโดยส่วนใหญ่ก็จะไปรับใช้ในเรื่องของแนวโน้มของการปลูกยางพาราเพราะว่าจังหวัดนี้มีพื้นที่ปลูกยางพารามากกว่าหนึ่งล้านไร่ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีชื่อเสียงของจังหวัดครับ
แต่ระยะหลังก็เห็นไปกันบ่อยนะคะ เห็นว่าไปเกี่ยวกับประเพณีบุญผะเหวด พี่นพพอจะทราบเรื่องเกี่ยวกับประเพณีบุญผะเหวดไหมคะ
ทราบสิครับน้องบิวคำว่าพระเวทเป็นการอ่านออกเสียงสำเนียงอีสานซึ่งมาจากคำว่าพระเวทซึ่งก็หมายถึงพระเวสสันดร งานบุญพระเวทเป็นหนึ่งในการทำบุญประเพณี สิบสอง เดือนหรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าฮีตสิบสอง โดยประเพณีนี้จะจัดขึ้นในเดือนที่สี่ของไทยหรือเดือนมีนาคมของทุกปีเป็นงานบุญที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดก็ว่าได้เลยนะครับสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้าในพระพุทธศาสนาซึ่งชาวอีสานยึดถือและปฏิบัติกันมาอย่างช้านานและอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
หวาน น้ำอัดลมน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำ ยิ้มให้โทรหาเก่าจงมากันเป็นทาน
แล้วในงานมีอะไรบ้างคะพี่นพ
งานบุญพเวทนะครับจะมีติดต่อกันถึง สาม วัน โดยวันแรกจะเป็นการจัดเตรียมตกแต่งสถานที่เพื่อให้พร้อมรองรับพุทธศาสนิกชนที่จะเข้ามาร่วมงานบุญ และวันที่สองก็จะเป็นการเฉลิมฉลองพระเวสสันดร มีการจัดขบวนแห่เครื่องไทยทานฟังเทศน์และแห่ผ้าพระเวทหรือการแห่พระเวสสันดรเข้าสู่เมือง ตกค่ำก็มีเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน ส่วนวันที่สามก็เป็นงานบุญพิธี ชาวบ้านจะร่วมกันตักบาตรข้าวพันก้อน และร่วมฟังพระสงฆ์เทศน์มหาชาติไปตลอดทั้งวันเลยล่ะครับ
สะพรมีสิบเก้าพระคาถา โอ้ย
พี่นพคะ เทศมหาชาติกับเทศเรื่องพระเวสสันดรชาดกเนี่ยเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เลยครับน้องบิวเก่งมากๆเลยนะครับ การเทศเรื่องพระเวสสันดรชาดกหรือเทศมหาชาติจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสาม กัน โดยชาวอีสานเชื่อกันว่า ถ้าหากฟังเทศครบทั้งหมดในวันเดียวกัน และจัดเตรียมเครื่องบูชาได้อย่างถูกต้อง ก็จะได้เกิดในภพภูมิที่ดี แต่ถ้าหากตั้งเครื่องบูชาไม่ถูกต้อง จะทำให้เกิดอาเพศและสิ่งไม่ดีต่างๆตามมานะครับ จึงทำให้ทุกคนในหมู่บ้านให้ความสำคัญกับงานนี้อย่างมาก และเพื่อระลึกถึงพระเวสสันดร พระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญเพียรบารมี ชาติสุดท้ายของพระองค์ ก่อนจะเสวยชาติ ประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ และตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าครับน้องบิว
ลอยขึ้นบูชากันที่เก่าชื่อว่ามัดที่มีอยู่ได้พ่อพานบัดนี้ฝูงข้าทั้งหลาย ตานุมิตาปโยแจตน
เป็นชาติที่สำคัญมากเลยนะคะพี่นพ
ใช่แล้วครับน้องบิว เพราะเป็นชาติที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญทานบารมี อันเป็นบารมีที่ทรงเสียสละอย่างมาก เพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นครับ
หนูฟังจากพี่นพแล้วน่าจะเป็นงานที่มีชาวบ้านต่างหลั่งไหลมาร่วมงานกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิว ในวันงานนะครับ ชาวบ้านเนี่ยจะช่วยกันในการเตรียมอาหารคาวหวานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมข้าวต้ม เพื่อถวายแด่พระภิกษุสามเณรครับ และเลี้ยงดูผู้คนที่มาร่วมงาน จัดหาปัจจัยไทยทานสำหรับใส่กันเทศ เพื่อถวายภิกษุสามเณรครับ
แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หนูได้ดูภาพประเพณีบุญผะเหวดที่อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬแล้วนะคะ หนูรู้สึกประทับใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นภาพผะเหวดที่สวยงามมาก แล้วก็ยังทราบมาอีกว่าเป็นขบวนแห่ผ้าผะเหวดที่ยาวที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวน่าเสียดายที่เราสองคนไม่ได้ไปเห็นกับตานะครับเพราะว่างานนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดบึงกาฬครับมีชาวบ้านทั้งจากอำเภอพรเจริญและอำเภอใกล้เคียงหลั่งไหลเข้ามาร่วมงานซึ่งการจัดงานทั้งสามวันนั้นนะครับน้องบิวถ้าจะพูดถึงไฮไลท์ของงานก็น่าจะอยู่วันที่สองครับเพราะมีพิธีสำคัญอย่างการนิมนต์พระอุปคุต บวงสรวงหลวงพ่อมงคลเทพนิมิตร บวงสรวงปู่ซอ และการแห่ผ้าพระเวทรอบหมู่บ้านครับ ว่าแต่ว่าน้องบิวทราบไหมครับว่าพระอุปคุตคือใครครับ
พอจะทราบมาบ้างค่ะพี่น็อป โดยชาวพุทธของเราเนี่ยเชื่อว่าพระอุปคุตคือพระอรหันต์ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งเราเชื่อว่าพระอุปคุตเข้านิโรธสมาบัติอยู่ที่ใต้สะดือทะเล พระเจ้าอโศกมหาราชก็ให้เณรรูปหนึ่งไปอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาปราบมาร พระอุปคุตก็ขึ้นมาปราบมารโดยการมัดพญามารนั้นไว้เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเราชาวพุทธเมื่อมีพิธีทางพระพุทธศาสนา เรากลัวว่าพิธีจะไม่ราบรื่นมารจะมาขวาง เราชาวพุทธจึงมักจะอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาปกป้องพิธีทางพระพุทธศาสนาที่จะทำ เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็จะมีการอัญเชิญพระอุปคุตกลับไปยังใต้สะดือทะเลค่ะ
ภัยทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงอย่าได้บังเกิดแก่คุณญาติ
สุขใจ สิได้ไหวพร
เอ๊ะพี่นพคะขบวนแห่ผ้าพเวทเนี่ยจะเริ่มตอนไหนคะ
การแห่ผ้าพระเวทนะครับน้องบิวจะเริ่มแห่หลังจากที่มีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโดยที่ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันจัดเตรียมขบวนแห่ไปอัญเชิญพระเวสสันดรพระนางมัทรีเข้าเมืองก่อนทำการแห่ก็จะต้องมีการอาราธนาศีลและรับศีลห้าก่อนแล้วจึงทำพิธีบวงสรวงเทวดาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาที่รักษาพระเวสสันดรและพระนางมัทรีเสร็จแล้วก็อัญเชิญเข้าเมืองซึ่งขบวนแห่ผ้าพระเวทที่นี่ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะครับน้องบิวมีพุทธศาสนิกชนผู้ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ
โอ้โห คงเป็นขบวนแห่ผ้าพเวทที่ยิ่งใหญ่และสวยงามมากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่วัดเทพนิมิตรอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนตั้งใจจะให้ขบวนแห่ผ้าพระเวทนี้เป็นขบวนที่สวยงามและยาวที่สุดในโลกซึ่งในขบวนก็จะใช้ช้างจำนวนห้าเชือกในการร่วมขบวนด้วยครับพร้อมกับผู้คนหลายพันคนที่มาจากทั้งหน่วยงานราชการ ซึ่งในขบวนนี้ก็จะใช้ช้างจำนวนห้าเชือกร่วมขบวนพร้อมกับผู้คนหลายพันคนที่มาจากทั้งหน่วยงานราชการสถานศึกษาภาคเอกชนและชาวบ้านมาร่วมกันถือผ้าพระเวทที่มีรูปภาพวาดเกี่ยวกับพระเวสสันดรหรือที่เรียกกันว่าพระเวสสันดรชาดกยาวถึง สองร้อยยี่สิบ เมตรเลยล่ะครับ
โอ้โห ยาวตั้งสองร้อยกว่าเมตร แสดงว่าต้องเป็นภาพวาดที่สวยงามมากเลยใช่ไหมคะพี่นพ
ใช่แล้วครับน้องบิวเท่าที่พี่นพทราบมานะครับได้ใช้จิตรกรนักวาดพื้นบ้านชาวอีสานจำนวนห้าท่านและใช้เวลามากกว่าหนึ่งปีในการวาดและเขียนเรื่องราวต่างๆครับซึ่งในภาพพระเวทพื้นนี้ก็แน่นอนนะครับว่าจะต้องมีภาพพระเวสสันดรในการต่างๆนอกจากนี้ก็มีภาพประเพณีฮีสิบสองของชาวอีสานและสุดท้ายก็จะเป็นภาพวิถีชีวิตหรือของดีของเด่นของอำเภอพรเจริญที่จัดงานในครั้งนี้เนี่ยแหละครับ
ประเพณีพื้นบ้านอย่างนี้หนูว่ามีเสน่ห์มากเลยนะคะ หนูคิดว่าถ้าชาวต่างชาติได้ชมก็คงหลงไหลไม่น้อย
ใช่แล้วครับน้องบิวแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเพราะว่าภายในงานเนี่ยมีถนนคนเดินรวมไปถึงการแสดงแสงสีเสียงหมอลำและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับการแข่งขันชกมวยคาดเชือกสี่แผ่นดินเฉลิมพระเกียรติด้วยครับ
แก่นักโทษได้ ท้าวสักกะเจ้ามันทราช มีพระสิริโฉมงด
หารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับนำโดยท่าน
ตั้งให้เป็นกิ่งอำเภอ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า และยกฐานะเป็นอำเภอตั้งคู่บ้าน นมัสการพระมงคลเทพนิมิตร ชมผ้าพระเวทงามวิจิตรยาวที่สุดในโลก
งานใหญ่ขนาดนี้แต่เห็นว่าเพิ่งจัดเป็นปีแรก ถ้าจัดต่อไปทุกปีเนี่ยคงจะดีนะคะ
ดีแน่นอนครับน้องบิวเท่าที่พี่น็อปได้โทรศัพท์สอบถามคุณลุงณัฐพลเนื่องชมพูผู้ที่ริเริ่มงานนี้ขึ้นมาก็ทราบว่าขณะนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬได้บรรจุไว้ในแผนพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬเพื่อให้ประเพณีนี้เป็นงานประจำปีไปแล้วล่ะครับ
นับเนื่องต่อไปนี้หนึ่งปีครึ่งต่อไปนี้สะพานแห่งที่ห้าจะเกิดที่จังหวัดบึงกาฬ
อย่างนี้เดือนมีนาคมปีหน้าคงมีคนมาร่วมงานเยอะมากแน่ๆเลยนะคะ เพราะถือว่าได้เที่ยวด้วย แล้วก็ได้ร่วมงานบุญใหญ่ด้วย
ใช่แล้วครับน้องบิวอย่างที่น้องบิวทราบนั่นนะครับว่าพระพุทธศาสนากับคนไทยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลครับโดยเฉพาะในงานบุญผะเหวดวันสุดท้ายนี่ก็ยิ่งน่าประทับใจเพราะภาพผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านที่มาถึงวัดกันตั้งแต่ตีสามตีสี่เรียกได้ว่าฟ้ายังไม่ทันสางเพื่อมาทำพิธีแห่ข้าวพันก้อนก่อนจะร่วมฟังเทศน์มหาชาติกันตลอดทั้งวันครับ
ข้าวพันก้อนคืออะไรคะพี่น็อปใช่ข้าวเหนียวหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวก็จะเป็นข้าวเหนียวที่ปั้นเป็นก้อนเล็กๆขนาดเท่าหัวแม่มือหรือเท่านิ้วก้อยจำนวน หนึ่งพัน ก้อนซึ่งเท่ากับ หนึ่งพัน พระคาถาในเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกซึ่งชาวบ้านต่างก็จะนำมาที่วัดโดยพร้อมเพรียงกันครับจากนั้นก็จะเริ่มเดินเวียนรอบโบสถ์หรือศาลาที่อยู่ภายในหลักธงชัยทั้งแปดทิศซึ่งแต่ละทิศก็จะมีกรวยไม้ไผ่แขวนอยู่ชาวบ้านที่เดินเวียนรอบก็จะนำข้าวพันก้อนที่เตรียมเอาไว้ไปใส่ในกรวยไม้ไผ่ทั้งแปดจุดนั่นเองครับ
ประเทศไทยของเรามีศิลปวัฒนธรรมที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะหนูไม่คิดเลยนะคะว่าจังหวัดที่ตั้งใหม่อย่างจังหวัดบึงกาฬจะมีอะไรที่เป็นที่สุดในโลกโดยเฉพาะเกี่ยวกับประเพณีบุญผะเหวด
จริงๆแล้วประเพณีของชาวอีสานรวมทั้งประเพณีของคนไทยในแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปครับ
อย่างงานบุญผะเหวดก็เลยมีการทำผ้าผะเหวดที่สวยงามแล้วก็ยังมีขบวนแห่ผ้าผะเหวดที่ยาวที่สุดในโลกแล้วที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยมีอะไรที่เป็นที่สุดในโลกอีกบ้างคะ
ก็พี่น็อปเตรียมจะเล่าให้น้องวิวฟังอยู่นี่แหละครับเพราะว่าเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาชาวอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬก็เพิ่งมีการจัดงานเทศมหาชาติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ หกสิบ พรรษาพร้อมทั้งมีขบวนแห่กันหลอนที่ยาวที่สุดในโลกณ วัดเซกาเจติยารามพระอารามหลวงอีกด้วยนะครับน้องบิว
แห่กันหลอนฟังดูแล้วน่ากลัวจังเลยนะคะ
ใจเย็นครับน้องบิวไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะครับกันหลอนก็คือกัณฑ์เทศพิเศษนอกเหนือจากกัณฑ์เทศในบุญพระเวทซึ่งมีเพียง สิบสาม กันและแต่ละกันจะมีเจ้าภาพเป็นเจ้าของกันนั้นๆอยู่แล้วกันหลอนจึงเป็นกัณฑ์เทศที่ไม่ได้จองไว้ก่อนแต่จะเป็นการเทศที่ชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านต่างก็นำปัจจัยไทยทานต่างๆแห่แหนมายังวัดเพื่อถวายแด่ภิกษุรูปที่กำลังเทศอยู่ในขณะนั้นนั่นเองครับ
อ๋อ หนูเข้าใจแล้ว คำว่าหลอนในภาษาถิ่นอีสาน แปลว่าแอบมาหาโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า ดังนั้นการหลอนก็คือการนำกัณฑ์เทศน์ไปถวายพระภิกษุโดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้า และไม่เฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวและพี่นพถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการสร้างความสามัคคีของคนระหว่างหมู่บ้านครับเพราะอย่างที่งานในวันนั้นก็มีชาวอำเภอเซกาทั้งเก้าตำบลหนึ่งร้อยสามสิบห้าหมู่บ้านและจังหวัดใกล้เคียงส่วนราชการพ่อค้าประชาชนอีกหลายพันคนนำต้นกันหลอนกว่าห้าร้อยต้นเป็นขบวนระยะทางยาวกว่าสองกิโลเมตรมาร่วมแห่ด้วยคณะกลองยาวประยุกต์กันอย่างสนุกสนานเลยแหละครับ
อีสานได้สอนมาเป็นพันๆปี
เป็นอีกหนึ่งพิธีบุญที่หนูเชื่อว่าผู้ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมต้องอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มบุญกันเป็นแน่
เท่าที่พี่นพทราบมานะครับน้องบิวจตุปัจจัยต่างๆพระวิชัยธรรมคณีเจ้าอาวาสวัดเซกาเจติยารามซึ่งท่านก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬจะได้นำไปสมทบทุนก่อสร้างพระมหาธาตุติกะเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่ถ้าเจดีย์แห่งนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จ คงจะเป็นอีกหนึ่งพุทธสถานที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนให้เข้ามาที่จังหวัดบึงกาฬอีกเยอะเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวพี่นพว่าวันข้างหน้าถ้าพวกเราสองคนมีเวลาว่างนะครับจะต้องหาโอกาสไปร่วมงานประเพณีที่ดีงามของไทยเราครับเพราะต้องบอกว่ามีอยู่ทั่วประเทศเลยและก็มีแทบทุกเดือนครับ
ดีเลยค่ะพี่น็อป พี่น็อปไปไหนถ้าหนูว่างหนูขอไปด้วยค่ะ